สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสของเราเท่ EP ที่ 218 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวสายฟรีไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะเป็นชุดสายฟรีเริ่มต้นตามนี้เลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นบึ้มบัมซัมเบ้ครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน 5 ดาวแต้ม 1192 นะครับตามนี้เลย และก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นชุดเริ่มต้นครับจะเป็นเสื้อครับผมและก็จะเป็นกางเกงครับและก็จะเป็นรองเท้าสีดำนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่าบารมีพ่อแม่ครับผมและก็ครับจะเป็นท่า XM8 และก็ลูกซองมังกรครับและก็ MP40 และก็ท่าสกาครับสำหรับท่า skin ปืนครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนและก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะเล่นโซนฟรีสไตล์ครับพี่
เชดเคเอาว่ะอันนี้นายคนไหนครับลุงตู่เหรอ
ลุงตู่ใช่ครับ
โอ้โหนายไปตั้งชื่อแบบนั้นได้ไงชื่ออัปมงคลชื่อคนตายไปเปลี่ยนซะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนครับพี่
เออชื่อไม่ดีโอ้โหไปกล้าตั้งได้ไงแหมเกินไป อันนี้ผมตึงป่ะผมตึงป่ะ
ตึงครับ
วิธรรมดาครับผมอย่าชมขอร้องช่วงนี้บ้ายออยู่ แหมตัวตึงไงผมเนี่ยตัวตึงหมู่8รู้จักป่ะ
ไม่รู้จักครับ
เอ้าไม่ดังพอเหรอ
ไม่ดังครับ
เฮ้ยผมท้อว่ะเฮ้ยเกินไปเดี๋ยวผมขอแอคหน่อยได้ปะ
ได้ครับพี่
จัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆตึงปะตึงปะ
อุ้ยตึงเกินพี่
ธรรมดาครับผมธรรมดาตัวตึงไงผมอ่ะของจริงอยู่แล้วระดับนี้แม่ ระดับก๊อตหมู่8ผมบอกเลยแล้วน้องผู้หญิงสองคนนี้ทำไมเขาไม่เปิดไมค์อ่ะ
อ๋อเขาคาสายกับผมครับเขาแฟนผมสองคนเลยครับพี่
ใช่หรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเวอร์เกินจริงปะเนี่ย
จริงครับ
เฮ้ยเกินไปนายทำยังไงอ่ะ
อ๋อผมหล่อครับ
โอ้โห เฮ้ยผมขอเป็นลูกศิษย์ได้ปะ
ได้ครับพี่
เชดเค เอาเรื่องเกินนาย เฮ้ยเอาดีๆไม่ปั่นนะ
ไม่ปั่นครับ
เชดเคเอาว่ะเฮ้ยตึงเกินเฮ้ยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ปะ
ได้ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกดท่าพร้อมกัน4คนนะเดี๋ยวนับให้เอาปะ
โอเคครับ
มา1 2 3
Eyes with a fire, like I may touch it. Still under pressure, I can't feel my body may die, my brain going wild.
โอ้ยพี่ปักธง
ธรรมดาครับผมธรรมดาแม่
โอ้ย
ขอร้องอย่าชงอย่าชงแม่ผมบ้ายออยู่ช่วงเนี้ยขอร้องขอร้องนี่ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนี่
เท่เกิน อุ้ยแรงแกด้วย
ธรรมดาครับผมธรรมดา
พี่ตึงเกิน
อุ้ยธรรมดาครับผมอย่าชมขอร้องอย่าชมตัวตึงไงระดับตัวตึงหมู่แปดทั้งที
โอ้พี่ ตึงจัดเลยโอ้พี่โคตรตึงอ่ะ
ของจริงอยู่แล้ว ของจริงครับผมของจริงแม่นี่ปักไปอีกทีนึงจัดไปรัวๆนี่ ปึ้มเขาให้เฮ้ยพี่มีสิทธิ์ได้แบบว่าสาวแบบเองปะสักสองคนอะไรเงี้ยได้ปะมีสิทธิ์ปะ
เอ้ย โคตรเท่อะ พี่ โอ้โหได้อยู่แล้วพี่มีสิทธิ์เลย
อุ้ยธรรมดาครับผมแม่ระดับนี้ไงโอ้โหตัวตึงหมู่แปดทั้งทีไม่มีก็ไม่แปลกเฮ้ยไม่มีก็แปลกเออจริงไม่แปลกกับผีอะดิหลอนหลอนหลอน
โอ้ พี่เท่
sorry เท่เท่อยู่แล้วเท่อยู่แล้วอย่าชมพี่บอกแล้วไงอย่าชมพี่บ้ายอเดี๋ยวไปเอาท่าทั้งหมดมาแอคเลยนี่ โอ้นายชมเกินไป
โอ้พี่ เท่เลยโอ้โหโคตรเท่อะพี่
โอ้นายสมชาผมนี่อยากไปเอาท่าในคลังมาแอคให้หมดเลยนี่โอ้โหแม่สมเกิน
โอ้พี่เท่มากเลย
แต่ว่าคือความจริงไงธรรมดาไงธรรมดาครับผมเนี่ยของจริงตัวตึงนี่ปักธงไปอีกทีนึงครับผมนี่
โอ้พี่โคตรเท่อะ
ตึงๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมขอแอดนายหน่อยได้ปะ
ได้ครับพี่
เฮ้ยจัดไปเฟี้ยวๆโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เล่นกันนะครับว่างๆบ๊ายบายครับ
ครับ ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เชื่อไหมใครเข้ามา
คนหล่อคนเท่ครับผมบึมบัมซัมเบ้ครับ
โหเฮียสภาพแม่งไม่น่าเท่อะสภาพแม่งกังอ่ะ
อ้าว เฮ้ยว่าผมทำไมครับเนี่ย
โหแม่งจนอ่ะแม่งโคตรจนอ่ะ
โอ้โหดูถูกผมเฉยเลยอะ
แม่งไม่ชอบขี้หน้าเลยว่ะ
เชดเคเอาว่ะเฮ้ย นายเกินไปนั่นปากเหรอครับ
แน่นอนครับปากครับน้องไม่เคยเห็นปากเหรอ
ใช่เหรอ โอ้โหปากหรือว่าหมาครับ
น้องก็ปากครับหมาไอ้เชี่ย
ใช่เหรอใช่เหรอครับว่าตัวเองหรือเปล่า
ฮะไอ้เชี่ยแม่งไม่ดูตัวเองนะไอ้เชี่ย
ไม่เคยมีใครสอนเรื่องมารยาทเหรอครับ
มีครับแต่พี่ไม่ฟังครับน้องพี่มันหล่อเท่ไง
เชดเคเอาว่ะ
พี่มันหล่อเท่ไง
เอาเรื่องเกินมีหน้ากล้าพูดเนาะว่าไม่ฟังเชดเคเอาว่ะภูมิใจนะครับเจริญเจริญเด้อ
เออแน่นอนครับผมจะเรียนอยู่แล้วครับ
เชดเคเอาว่ะ คนรวยเขาต้องเป็นแบบไหนเหรอครับ
แบบหมวกเอฟอะแบบมีหมวกเอฟอะมีปะ
เชดเคเอาว่ะ ไม่มีครับผมหมวก150 บาทครับไม่มีครับผมหมวก450เพชรอ่ะไม่มีหรอกจริงๆ
450เพชรแต่ก็มีตังค์เติมครับน้องทำไมอ่ะ
เชดเคเอาว่ะเอาเหอะจริงๆผมคนจนไงอย่างที่นายว่าผมไม่มีหรอกจริงๆ
แน่นอนครับน้อง รู้ตัวเองก็ดีแล้วครับ
โอ้โหเกินไปเปิดปากมาคำแรกนี่ก็เสียมารยาทเลยนะนายอ่ะ
เปิดหัวได้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะปาก
เชดเคเอาว่ะ
ก็ได้อ่ะเชื่อ
แล้วน้องซาไอโมโมนี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อไอปะครับ
ใช่ค่ะ
แม่งโคตรเยอะอ่ะไอ้เชี่ยนี่แม่งเยอะนะแฟนกูนะไอ้เชี่ย
เชดเค อ้าวเหรอครับขอโทษครับผมขอโทษขอโทษ
แฟนกูครับน้องเยอะๆครับ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
เดี๋ยวก็หัวแตกหรอกไอ้ช่าแม่
เชดเคเอาว่ะปากดีเกิน
ทำไมอ่ะฝีมือก็ดีอ่ะฝีมือตึงด้วยมาดิ
โอเคครับผมโอเคครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับ1
ไว้ ช่า
2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good on my own.
แม่ง
Smoke
คนรวยมีปะครับ
ถงเช่าแล้ว
เชดเคเอาว่ะร้องเช่าด้วยเฮ้ยคนรวยมีปะครับ
50 บาทครับน้องชั่วโมงละ50 บาท
เชดเคเอาว่ะเฮ้ยแต่ว่าของผมมันถาวรนะดิผมเติมเองด้วยอ่ะ
จะ ไม่ใช่ครับน้องชั่วโมงละ50 บาทครับ
นายมีเปล่านายมีเปล่าเนี่ยท่าน่ะนายมีเปล่า
พี่เคยเช่าครับ
วิไม่มีเลยหรอ
ขอตังค์แม่เติมเมื่อถ้าแบบเนี้ย
วิไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะครับเฮ้ยไม่มีแล้วไม่ร้องนะครับจริงๆ
โอ้โห
เชื่อผมอย่าร้องอย่าร้องมันน่าสมเพชผมบอกเลยโคตรทุเรศอ่ะ
ตังค์ในกระเป๋าเป้หรือเปล่าเชี่ย
เชดเคเอาว่ะเฮ้ยนายร้องเกิน
อืมเชี่ยลอง ตัวเองก็บอก
วิไม่มีสักท่าเลยหรออุ้ยไม่มีสักท่าเลยหรอครับ
ไอ้ครับมีท่าเนี้ยเอาไปครับไอ้เชี่ย
อุ้ยคนรวยไม่มีสักท่าเลยอ่ะ
มีครับเนี่ยทำไมอ่ะมีท่าเนี้ยแล้ด้วยอ่ะ
ทำไมนายปากดีจังเลยอ่ะเฮ้ยทำไมนายปากดีเกินอ่ะ
อ่าทำไมอ่ะจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ
เอายังไงหรอครับเอายังไงหรอ
ล่ะมาดิเชี่ยหนึ่งหนึ่งไหม
อะไรนะ เชดเคเอาว่ะ1-1ด้วยหรอ
เออหรือว่าจะ
ได้หรอครับ
สัก2-1 3-1 เชี่ยได้หมดอ่ะ
เชดเคเอาว่ะปากดีเกิน
ได้หมดด้วยตอนเนี้ย
ถ้า1-1ผมชนะผมได้อะไรอ่ะ
อยากได้อะไรครับบนโลกนี้แบบหาได้ หาได้ทุกอย่างอ่ะเชี่ยรวยด้วยอ่ะ
เชดเคเอาว่ะแพ้เสียเมียเปล่า
ว่าแต่ตัวเองมีเมียหรือเปล่าไอ้เชี่ยแบบเดิมพันเมีย
ไม่มีครับผมไม่มีครับ ไม่มีครับผมแต่ผมอยากได้เมียนายอ่ะ
แบบ ไปหาเมียได้ก่อนไปใช่ก็มาเดิมใช่
โอ้โหจุกว่ะเฮ้ยจุกเกิน
เฮีย
เอาเปล่า
คนจนๆน่ะปักธงเช่าอ่ะมันไม่มีเมียแล้วเนี่ย
เชดเคเอาว่ะลองปักธงชาอุ้ยแต่ว่าไม่มีอะครับเอาเปล่า1-1แพ้เสียเมียเอาเปล่าเอาปะ
มาดิมาดิรอเลยอ่ะมาดิ
เฮ้ยน้องไอซ์เขาตอนนี้เขาพร้อมเป็นเมียผมแล้วอ่ะเขาคงไม่อยากเป็นเมียนายหรอกจริงๆนายปากหมาเกินไปอ่ะโคตรไร้มารยาทอ่ะ
ไม่หวั่นด้วยอะ อืมไอ้เชี่ย
ทำตัวแบบว่าสถุนเกินอ่ะสถุนเกินไปอ่ะนายอ่ะ
มัน มันไม่มีทางแพ้หรอกครับน้องกับคนแก่ๆกังๆไอ้เหี้ย
ใช่เหรออุ๊ย ใช่เหรอครับน้องไอซ์ครับพร้อมจะมาเป็นเมียพี่ยังครับผม
วิกูเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วน้องไอซ์เขาบอกเขาเกี่ยวอะไรอะนายเอาเป้า
แบบแม่ง มาดิไอ้เชี่ยมาดิแบบมันแข่งศักดิ์ศรีด้วยอ่ะมาดิเชี่ย
เอาได้นะได้นะ อ้าวก็มาดิครับรับเพื่อนดิรับเพื่อนดิ
มาดิไม่ได้หวั่นด้วยอะ
มั่นใจเปล่าอ่ะได้ครับผมได้เอ้ยนายจะมาหลอกให้ผมแบบว่าสร้างหรือเปล่า
สร้างให้ได้ครับน้องสร้างให้ได้ครับ
ได้เหรอใช่เหรอเฮ้ยคนรวยเขาเอ้ยได้หมดครับผมได้เอาว่ะคนรวยจะสร้างให้ว่ะเชดเคเอาว่ะได้หมดครับผมมาออกมาเหอะออกมาครับผมอย่าทำตัวสะทุนอยู่แค่ในห้องแค่นี้อย่าปากดีครับผมออกมาออกมาออกมาครับผมไอ้ขยะ
มาดิมาดิ รวยครับ ได้ ได้ครับน้อง ได้ครับ ได้ครับน้อง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไป1-1กับมันเลยดีกว่าครับทุกคนครับโอ้โหปากดีเกินครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ ice wall ครับผมและก็เกาะ2เหมือนเดิมครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อหัวบักปอบคนนี้ดีกว่าครับด่าผมซะยับเลยนะครับทุกคนและคือปัญหาแม่งเหยียดผมด้วยครับเกินไปผมบอกเลยไปครับทุกคนเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้แม่งเลยดีกว่าครับเอวิโกครับผม จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อยู่ไหนจ๊ะ ปึ้ม มันเอาเรื่องจังวะทุกคน โดนตัวเฉย เรียบร้อยครับทุกคนระยะจูบไปหนึ่งดอกแหม่แจ่มๆเลยนะครับโอ้โหติดอยู่ในไอวอลเฉยอะไรเนี่ยเกินไปนะครับทุกคนและก็ครับรอบนี้ครับซื้อลูกซองเลยดีกว่านะครับจัดไปครับผมเฟี้ยวๆนั่นแน่ของจริงผมบอกเลย จ้าเอ๋ แล้วคือปล่อยตัวช้ามากครับทุกคนดูดิโอ้โหนานเกินนะครับ10 วิเลย โคตรนานจริงๆนะซื้อเห็ดดีกว่าครับจัดไป2อันเฟี้ยวๆเอวิโกครับผม บึมบัมซัมเบ้กันเลยทีเดียวเชียว ไปครับทุกคน let's go ครับ ดักมันด้านหน้าดีกว่าครับทุกคนมาแล้ว นั่นแน่เอาว่ะมันมาช้าว่ะ จ้าเอ๋ พันยาก่อนครับทุกคน มันอัดตัวผมสยับเลยนะครับ ตัวเฉย เรียบร้อยครับผมเต็มหัวครับทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวๆแล้วคือผมไม่มี skill ด้วยนะครับมันเปิด skill ยิงผมยับเลยครับทุกคนเกินไป และก็รอบนี้ครับซื้อเห็ดเหมือนเดิมครับผมไปครับทุกคนต่อครับและก็ลืมซื้อหมวกครับไปซื้อหมวกก่อนละกัน แล้วคือผมไม่มี skill อะดิทุกคนดูดิไม่มีเลยครับ skill วิ่งไวก็ไม่มีแล้วคือมันมีหมดเลยโอ้โหผมท้อว่ะ ถือว่าต่อให้มันก็แล้วกันนะครับทุกคนดูดิปล่อยตัวช้ามากครับผมจะรีบจบเกมนะครับเนี่ยแล้วผมแบบว่าจะไปทวงแบบ สิ่งที่แบบว่ามันเดิมพันกับผมไว้ครับทุกคนแม่ เดิมพันอันใหญ่หลวงผมบอกเลยแม่แพ้เสียเมียพุ่นนะบักปลอบ เรียบร้อยครับผมจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆ ของจริงผมบอกเลยปักธงไปหนึ่งทีนั่นนะ ตึงเกิน 3-0 แล้วครับทุกคนจังหวะนี้และก็ครับซื้ออะไรดีรอบนี้ ซื้อเห็ดเหมือนเดิมดีกว่าครับมันไม่ค่อยมีอะไรให้ผมซื้อนะครับทุกคน มีอะไรบ้างนะซองยาวไหม น้องๆนะครับชอบให้พี่เล่นซองยาวนะครับทุกคน หลายๆคนขอกันมาเนาะไปครับทุกคนเอวิโกครับผม แล้วคือปล่อยตัวช้าจังวะผมหุนหวยนะครับทุกคนตอนนี้ นานเกินแหม่ผมก็จะรีบแบบว่า ไปแบบว่ายังไงอะทุกคนไปขอเมียเขาอะไรเงี้ยนะครับทุกคนครับเมียชาวบ้านเนี่ยผมชอบ ของชอบไงแหม่ต้องรีบจบเกมนะครับทุกคน แล้วคือแฟนเขาไม่มาดูสเต็ปผมเลยเหรอวะเขาก็ดูอยู่นะครับ จ้าเอ๋ปึ้ม ปึ้ม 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 อุ๊ย เล่นยากว่ะทุกคนซองยาวเนี่ย อุ๊ยโอ้โหหลอน เรียบร้อยครับทุกคนเฟี้ยวๆแม่อย่าให้ไอ้ท็อปจับ Desert Eagle นะครับทุกคนปืนโปรดนะครับแม่โดนทุกรายผมบอกเลย 4-0 ว่ะจังหวะนี้และก็ครับซื้อเห็ด3ต่อไปจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆของจริงผมบอกเลยแม่ ตัวตึงไงตัวตึงหมู่8ครับผมจะแพ้ไม่ได้นะครับต่อให้ผมแพ้ผมก็ไม่มีอะไรเสียให้มันนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่มีเมีย ผมไม่มีใช่ครับทุกคน ผมไม่มีเมียครับ ผมท้อว่ะ ก็อย่างที่มันว่าแหละมันดูถูกผมยับเลยครับทุกคนโอ้ไอท็อปเศร้าไปครับทุกคนต่อครับผมเลือกตีบทตีหน้าเศร้าก่อนจังหวะนี้ยิงให้ยับครับทุกคนยิงให้ยับ ปึ้ม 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 โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนแม่เต็มหัวครับผมโดนมันเปิดและจังหวะนี้ ไม่น่าขิงเลยนะครับไปครับทุกคนต่อครับผมรอบนี้ครับซื้อลูกซองเหมือนเดิมดีกว่าครับไม่ค่อยอยากเล่นลูกซองยาวนะครับเพราะว่ามันยิงระยะไกลไม่ค่อยได้เนาะคือแบบว่าระยะมันสั้นมากครับลูกซองยาวเนี่ยแล้วก็ซื้อเกราะ3หมวก2แล้วก็เห็ด3ครับผมไปครับทุกคน Here we go here we go let's go let's go ปล่อยตัวช้าจังวะทุกคนดูดิโอ้โหแม่ เวลาปล่อยตัวนี่แหละทำให้ผมหุนหวยนะครับทุกคนแม่หัวร้อนกันเลยทีเดียวเชียวจริงๆ จ้าเอ๋ อยู่ไหนจ้าสลอ พร้อมเอาเมียมาถวายพี่หรือยังจ๊ะ ปื้มเข้าให้อยู่ไหน อุ้ยไม่โดน เรียบร้อยครับผม นั่นแน่ของจริงแล้วก็ก้มลงไปถามเอ้าตายแล้วเหรอ แค่นี้นะครับทุกคนอย่าไปซ้ำศพนะครับทุกคนครับแค่ก้มลงไปถามเฉยๆนะครับว่าเอ้าตายแล้วเหรอแค่นี้พอนะครับทุกคนอย่าไปซ้ำศพเขานะครับเดี๋ยวมันร้องนะครับทุกคนแม่ไอ้พวกแบบวันนี้ครับมันชอบร้องกันนะครับทุกคน เกินไปนะครับทุกคนแหม่ดูถูกคนอื่นแต่ว่า ฝีมือนี่ไม่ได้ครึ่งเขาอันนี้ก็ไม่เอานะครับทุกคนแหม เหยียดคนเก่งเหยียดคนเก่งพ่อสูงส่งแหม่เจริญเจริญนะครับอนาคตอ่ะ เกินไปผมบอกเลยไอ้พวกแบบนี้นะครับ เจออยู่ใกล้ๆนี่ตบหัวโยกนะปั้ง ปั้ง ปั้ง วิเกมเป็นไรอ่ะ วิเมาล็อก วิเมาล็อกครับทุกคน จ้าเอ๋ สุดรอ เฮ้ยมันเล่นสเต็ปจิงโจ้ว่ะ เฮ้ยมันตึงจังวะ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไปเฟี้ยวๆแม่ของจริงผมบอกเลยผมเนี่ยตัวตึงระดับก๊อตหมู่8ผมบอกเลยตัวเปิดครับผมไอ้ท็อปมันตัวเปิดหมู่8ตอนนี้ครับผม 6-1 ครับทุกคนและก็ครับซื้อเห็ด3ครับ จัดไป2อันเฟี้ยวๆไปครับทุกคนต่อครับผมและคือเกมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับมันตึงจังวะทุกคนแม่โดดเป็นหวดครับผมเฮ้ยหรือว่าสเต็ปมันจะมาวะทุกคนผมไม่รู้อ่ะแม่งเฟี้ยวไว้เนี่ย เกินไปผมบอกเลยแต่ว่าผมต้องรีบปิดเกมให้ได้ครับผมจะไปเอาเมียมันนะครับทุกคนอุ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวเกินไป ผมจะไปทวงสิ่งที่แบบว่ามัน มาบอกว่าจะให้ผมไว้นะครับทุกคนถ้าผมชนะมัน ปึ้ม อุ้ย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  อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเกิน เชดเคเอาว่ะเฮ้ยทุกคนสเต็ปแม่งเอาเรื่องจังวะเชี่ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นบ้างเดี๋ยวผมเล่นบ้างปืนอะไรนะเมื่อกี้ MP5 ปะ UMP นี่ว่า จัดไปครับทุกคนแหมจะเล่นชะได้นะได้นะถ้าจะเล่นก็ได้นะครับผมบอกเลยน้องๆก็ยิ่งขอให้พี่เล่นพวก UMP MP5 อยู่นะครับจัดไปครับทุกคน จัดไปครับผมเฟี้ยวๆแหมของจริงอยู่แล้วระดับนี้เล่นให้ได้หมดครับผม ไปครับทุกคน เอวิโกเอวิโก มาไอเด็กเวนด่ากูใช่ไหมมึงต้องโดนชุดใหญ่บอกเลย จ้าเอ๋ จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอไอท็อปก็แบบว่า ตึงๆอยู่นะ MP5 เนี่ย มันอยู่ไหนวะ โดนไปดิ90จะวัดใช่ มันอยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ยไม่ตายเหรอ เชี่ยมันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเกิน เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยเชี่ยเอาเรื่องวะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนแม่งเอาเรื่องเกินไอเนี่ยจริงๆผมบอกเลยชอบว่ะเฮ้ยชอบจริงชอบจริง ดูแม่งเล่นดิ เฮ้ยเชี่ยตึงจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตาย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมโดนครับทุกคนไอ้เชี่ยเฮ้ยตึงจริงตึงจริงเฮ้ยแม่งชอบว่ะสเต็ปมันอะ เฮ้ยเมื่อกี้ตึงจริงนะครับทุกคนแม่งเฮ้ยเอาเรื่องเกิน แล้วก็ครับ MP40 ไปแล้วก็ครับ UMP ครับผมจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆแล้วก็ไอวอลครับแล้วก็หมวก2เกาะ3ครับแล้วก็ขอเห็ดหน่อยละกันนะครับทุกคน เมื่อกี้แม่งเล่นกันจนถึงวงท้ายเลยครับทุกคนวงบีบเกือบครบอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยแม่งชอบจริงผมชอบจริงครับทุกคน แต่แม่งปากดีไปหน่อยนะครับอยู่ใกล้ๆนี่ตบให้หัวโยกเลยนะครับผมบอกเลยจริงๆแหมทำทรงมาบูลลี่ไอ้ท็อปล่องจนพุ่นนะมึงสูงส่งมากมั้งนะครับทุกคนครับแม่ไอ้นี่นี่เกินไป เอาเหรอฮะจะเอาใช่ จัดไป อุ้ยตัว ผมว่าน้องๆตาลายนะครับจังหวะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอวอไอวอบักปรอบ เฮ้ยบักปรอบไอวอออกไปดิ พันยาก่อนครับทุกคน ผมว่าถ้าผมเล่นไอ้นี่ไม่น่าจะจบไปนานเลยนะ อุ้ยหลอน อุ้ยโอ้โหกระสุนหมด อยู่ไหนวะ ไม่โดนเฉย เชี่ยเอาเรื่องเกิน เอ้ยเรียบร้อยครับทุกคนผมตายแน่ เอาเหรอ เอาตายเฉยโอ้โหมันจะโดดมาเพื่อ ยิงผมด้านบนผมก็ตายแล้วนะครับทุกคน ไอเชี่ยนี่แม่งเอาเรื่องเกินจริงๆแต่ว่ามันตึงจริงนะทุกคนแต่ว่ามันก็แพ้ผมนะครับ7-3ครับผมแม่ผมมันของจริงไงตัวตึงหมู่8ครับผมแม่โอ้โหเล่น UMP นี่ยิงไม่ค่อยโดนนะครับทุกคนคือมันยิงยากนะครับและก็ครับปิดไปด้วยสกอร์สวยๆนะครับทุกคน7-3ครับผม damage ครับก็ 2,820 นะครับตามนี้เลยและก็ครับเดี๋ยวเราออกไปชวนมันมาคุยในหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเอาเมียมาให้ผมหรือเปล่านะครับทุกคนครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับมันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอชวนมันมาก่อนนะครับทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวคิมิโนโตะครับจัดไปเฟี้ยวเฟี้ยวมาหรือเปล่าเชดเคเอาว่ะกล้ามาด้วยนะครับทุกคนเปิดไมค์คุยกับมันเลยดีกว่าครับ ฮัลโหลครับนาย พาเมียมาให้ผมด้วยเหรอ นาย 7-3ครับผมชนะนะเฮ้ย ผมขอน้องไอซ์เลยก็แล้วกันนะครับ ได้เปล่าผม add แล้วนะเอาเดี๋ยวเฮ้ยนายเอาเดี๋ยวไปไหนอะเอาทุกคนไอเชี่ยมันหนีผมครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเกินไป ผมกำลังจะ add น้องไอซ์พอดีเมื่อกี้ เอาอะไรวะเกินไปครับทุกคนไม่ออฟไลน์หนีผมเฉยเลยอะตกใจเลยครับเมื่อกี้โอ้โหกำลังจะกด add พอดีเฮ้ยเวอร์เกินโอเคครับทุกคนไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าผมก็ยังมีเพื่อนมันอยู่นะครับเดี๋ยวเขา add เอานะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็สำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว